You're listening to KS Podcast อัปเดตข้อมูลหุ้น วิเคราะห์ครบทุกสถานการณ์เศรษฐกิจและการลงทุน เพื่อให้คุณลงทุนอย่างมีความสุข กสิกร Securities the Happiness Investment
ครับ
สวัสดีครับบอมครับ
อ่าโอเคครับก็อันนี้เดี๋ยวผมอยู่ในสายกับทางพี่ปุ๊แล้วนะครับวันนี้พี่ปุ๊มีออกบทวิเคราะห์สองตัวนะครับนั่นก็คือเรื่องของข่าวที่ปตท.เข้าไปซื้ออ่ากิจอ่าสัดส่วนของกิจการหนึ่งนะครับแล้วก็ปูนใหญ่นะครับในการพรีวิวผลประกอบการนะครับอ่ะเชิญเลยครับพี่ปุ๊
อ่าเอาตัวไหนก่อนดีครับบอม
ปูนใหญ่แล้วกันครับพี่
อ่าครับอ่าก็สำหรับปูนใหญ่นะครับเรายัง maintain outperform นะครับ target price สี่ร้อยยี่สิบห้า นะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยเรา expect ว่าจะมีในเรื่องของ flow ของ earning upgrade นะครับเกิดขึ้นหลังจากที่ earning อ่าผลประกอบการไตรมาสหนึ่งเนี่ยออกมานะครับโดยในไตรมาสแรกเนี่ยเราคาดว่า งบเนี่ยน่าจะออกมาอยู่ที่ประมาณสัก หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อย ล้านนะครับ
ครับ
ดีขึ้น เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ year on year แล้วก็ ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ quarter on quarter คือหลักๆแล้วเนี่ยก็เป็นการปรับตัวดีขึ้นจากจากทุกธุรกิจเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น chemical นะครับไม่ว่าจะเป็นซีเมนต์นะครับหรือว่า packaging นะครับโดยที่ earning estimate ของเราเนี่ยน่าจะเป็นประมาณสัก สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของ earning forecast ของเราทั้งปีนะครับด้วยภาพตรงนี้เนี่ยเราก็เลยมีความคาดหวังถึงเรื่องของ flow ของ earning upgrade นะครับมันไม่ใช่ไม่ใช่เฉพาะแค่เรานะครับรวมถึง
ครับ
พวก consensus ด้วยนะครับ
อืม
โดยในแง่ของถ้าเรามาดูแค่ core profit เนี่ย ตัวผลประกอบการเนี่ยน่าจะอยู่ในระดับสัก หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ล้านนะครับดีขึ้น สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ year on year แล้วก็ quarter on quarter นะครับก็คืออย่างที่เรียนไปก็คือทุกธุรกิจดีขึ้นหมดแต่ว่าตัวที่เป็นตัวชูโรงเนี่ยก็คือ chemical business นะครับที่ไม่ว่า spread ของ พี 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 วี ซี หรือว่า เอ็ม เอ็ม เอ เนี่ยนะครับปรับตัวดีขึ้น สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ quarter on quarter เกือบทั้งหมดนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เป็นผลมาจากไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์สภาพอากาศหนาวในอเมริกาทำให้การขนส่งเนี่ยมันหยุดชะงักนะครับ ตัว Freight rate นะครับที่ปรับขึ้นมาสูงนะครับตัว demand ที่เป็น extra ขึ้นมาหลังจากที่ราคาน้ำมันดิบเนี่ยมันมีการปรับตัวขึ้นค่อนข้างแรงในช่วงไตรมาสแรกเนี่ยก็ส่งผลทำให้ downstream เนี่ยเร่งการซื้อเพราะว่ากลัวราคาเม็ดพลาสติกจะขึ้นนะครับ
ครับ
ตรงนี้เนี่ยก็จะส่งผลทำให้ margin เนี่ยดีขึ้นหมดนะครับในขณะที่ sales volume เนี่ยก็คาดว่าจะดีขึ้นด้วยนะครับประมาณ ห้าหมื่น ตันนะครับจากการที่ไตรมาสสี่เนี่ยเขามีการ shutdown โรงงานมาบตาพุดโอเลฟินไปนะครับเพื่อเพื่อซ่อมบำรุงนะครับแล้วก็ เชื่อมต่อส่วนขยายนะครับก็ตรงนี้เนี่ยก็กลับขึ้นมา run ตามปกติแล้วเพราะฉะนั้นก็จะมี volume เข้ามาประมาณ ห้าหมื่น ตันหรือสักประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับโดยในส่วนของซีเมนต์แล้วก็ packaging เนี่ยก็เป็น seasonality นะครับเพราะว่าโดยปกติ quarter หนึ่งเนี่ยเป็น quarter ที่ earning peak อยู่แล้วสำหรับสองธุรกิจนี้นะครับเราเชื่อว่า demand การใช้ซีเมนต์ในประเทศเนี่ยจะเติบโตขึ้นประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ year on year เพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยมีเรื่องของการ delay ของ budget approval นะครับของรัฐบาลนะครับซึ่งไม่สามารถอนุมัติได้ก็เลยทำให้ consumption ในภาคของรัฐบาลเนี่ยปรับตัวลดลงนะครับปีนี้ก็ไม่น่าจะมีเหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นอีกนะครับ
อืม
โดยในส่วนของ extra expense นะครับในไตรมาสสี่เนี่ยมี impairment ในส่วนของ building mat เข้ามาประมาณ หนึ่งพันหกร้อย ล้านไตรมาสนี้ก็คาดว่าจะไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ก็น่าที่จะทำให้ earning เนี่ยไม่มีในในแง่ของ extra มาถ่วงนะครับในขณะ inventory gain เนี่ยเราประเมินไว้ที่ หนึ่งพันสามร้อย ล้านบาทก็ดีขึ้นเล็กน้อยนะครับจากไตรมาสที่แล้วที่มี inventory gain ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ล้านบาทนะครับ Outlook เนี่ยก็คงคาดว่าจะน่าจะยังทรงๆอยู่แถวนี้แหละ หมื่นหนึ่ง หมื่นสอง นะครับในไตรมาสสองเพราะว่า Chemical เนี่ยยังคงดีอย่างต่อเนื่องนะครับถึงแม้ว่าธุรกิจอื่นจะ soft ลงนะครับแต่ว่าก็จะมี dividend income เข้ามาซึ่งเป็นปกติอยู่แล้วที่จะเข้ามาในไตรมาสสองแล้วก็ไตรมาสสี่นะครับด้วยภาพตรงนี้เนี่ยเราก็เลยยัง maintain outperform นะครับสำหรับปูนใหญ่ target price สี่ร้อยยี่สิบห้า บาทครับ
ครับพี่ปุ๊ครับตอนนี้ต้องบอกว่าเราทำกำไรไว้เนี่ยไตรมาสหนึ่งเนี่ยอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน คือต้องทั้งปีนี้พี่ปุ๊ทำมาเท่าไหร่ครับแล้วก็ไตรมาสหนึ่งนี่มันคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ครับที่บอกว่ามันมี upside ครับ
เอ่อ ก็เราทำไว้ทั้งหมดเนี่ย สามหมื่นสองพันห้าร้อย นะครับโดยประมาณก็คือเอ่อคิดเป็นประมาณสัก
โอ้
สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ละนะครับไตรมาสสองถ้ามันไม่เปลี่ยนแปลงเนี่ยก็ปาไปเจ็ดเอ่อเอ่อเกือบเกือบ
อืม
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยครึ่งปีหลังเนี่ยโอกาสมันเป็นไปได้ยากนะครับที่มันจะ contribute มาแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เอ่อเอ่อเอ่อด้วยภาพตรงนี้เนี่ยเราก็เลยมองดูว่าโอกาสในการปรับประมาณการขึ้นเนี่ยของของเราและก็ของตลาดด้วยเพราะว่าตลาดกับเราเนี่ยก็ไม่ได้ทำต่างกันสักเท่าไหร่นะครับเผลอๆเราเนี่ยก่อนหน้านี้เราทำเยอะกว่าตลาดด้วยซ้ำตอนนี้มันก็เริ่มเริ่ม
ครับ อืม ครับ
flow ปรับขึ้นมาด้วยภาพตรงนี้เนี่ยเราก็เลยเชื่อว่าในโมเมนตัมของการปรับ earning ขึ้นเนี่ยน่าจะยังคงมีอยู่ครับ
อืมโอเคนะครับแล้วก็อย่างนี้พี่ปุ๊คิดว่าถ้าใครมีตัวนี้อยู่เนี่ยนะครับถือว่าถือต่อไปเลยถูกไหมครับพี่
ก็ยังถือต่อไปได้นะครับเพราะว่าเรายังเชื่อว่าไตรมาสสองเนี่ยเอ่อ earning น่าจะยัง strong อย่างต่อเนื่องถ้าดูจาก chemical price ในปัจจุบันนะครับ
โอเคนะครับอ่ะนั่นก็คือตัวปูนใหญ่นะครับตัวที่สองครับพี่ปุ๊คือตัวปตท.บ้างครับมีข่าวเข้ามานะครับเชิญเลยครับ
สำหรับตัวปตท.นะครับเมื่อวันศุกร์เนี่ยนะครับเขามีการประกาศนะครับในการทำซื้อหุ้นเพิ่มทุนนะครับของบริษัทตัว
อืม
Lotus Pharmaceutical นะครับซึ่งเป็นบริษัท listed อยู่ในไต้หวัน นะครับโดยเขาจะซื้อหุ้นเนี่ยเป็นจำนวนทั้งหมดเนี่ยหนึ่ง สิบเจ็ดจุดห้า ล้านหุ้นโดยประมาณนะครับซึ่งเป็น
ครับ
ออกออก พี พี มาให้กับปตท.เพียงคนเดียวนะครับ
อืม
คิดเป็นที่ราคาประมาณสัก แปดสิบจุดเจ็ด เหรียญไต้หวันนะครับเท่ากับ total transaction เนี่ยประมาณห้าสิบล้านเหรียญ นะครับ
อืม
ตัว สิบเจ็ดจุดห้า ล้านหุ้นเนี่ยจะคิดเป็นประมาณสัก หกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับของของตัวหุ้นทั้งหมดของ Lotus Pharmaceutical นี้นะครับ
ครับ
ก่อนอื่นเนี่ยเราก็ต้องมาดูรู้ก่อนว่า Lotus เนี่ย เป็นใครนะครับ Lotus เนี่ยเป็นบริษัทยานะครับซึ่งทำธุรกิจเอ่อเอ่อ integrated เลยตั้งแต่ อาร์ แอนด์ ดี นะครับผลิตแล้วก็ distribute นะครับแต่ว่ายาของเขาเนี่ยจะเป็นยาสามัญ นะครับ ประเภทที่เกี่ยวข้องกับมะเร็งนะครับแล้วก็ระบบประสาทนะครับ ตัว market หลักของของยาของบริษัทนี้เนี่ยจะขายเข้าไปในไต้หวันนะครับเกาหลีแล้วก็ ยู เอส นะครับซึ่ง Asian Market เนี่ย represent เป็นประมาณสักสองในสามนะครับแล้วก็ Western Market เนี่ยจะ represent เป็นประมาณสักหนึ่งในสามของยอดขายนะครับโดยผลประกอบการปีที่แล้วเนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก หนึ่งพันหนึ่งร้อย ล้านบาท นะครับเติบโตขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ year on year นะครับ แต่แต่เนื่องจาก low base นะครับเพราะว่าในปีที่แล้วเนี่ยปีปีสิบเก้าเนี่ยเขามีทำ impairment ยาที่ไม่สามารถ develop ได้ success นะครับก็เลยทำให้ base earning มันต่ำนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยเขามีแผนในการที่จะขยายนะครับฐานเนี่ยเข้ามายังสู่ Southeast Asia นะครับก็คือในประเทศไทยแล้วก็เวียดนามนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ปตท.เข้าไปก็เป็น strategic partner ของเขานะครับโดยมุมมองของเราสำหรับการ ซื้อหุ้นเพิ่มทุนตรงนี้เนี่ยก็คือเป็น neutral นะครับเพราะว่าไซส์มันเล็กนะครับ
อืม
ก็คือผลประกอบการเนี่ย กำไรเนี่ยประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ล้านซื้อ หก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันก็แค่เจ็ดสิบล้านเท่านั้นเองนะครับไม่ถึงร้อยล้านดีเพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อเทียบกับกำไรของปตท.เนี่ยถือว่าน้อยมากนะครับแล้วราคาเข้าซื้อเนี่ยถ้าเทียบกับราคาที่ซื้อขายในตลาด นะครับ ของไต้หวันนะครับก็มี discount แค่ สองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองจากราคาปิดเมื่อวันศุกร์นะครับ
อืม
ด้วยภาพตรงนี้ก็คือเป็นการซื้อที่ market price นั่นแหละนะครับก็ก็ไม่ได้มีอะไรที่ที่ผิดแปลกอะไรนะครับนะแต่ว่าการเข้าซื้อกิจการในเรื่องยาเนี่ยก็เป็นเป็นไปตาม S S curve ใหม่ strategy ของเขาที่ต้องการขยายเข้าไปในธุรกิจใหม่เพื่อลดความเสี่ยงของการที่น้ำความต้องการใช้น้ำมันเนี่ยจะลดลงในอนาคตนะครับเพราะว่าเราก็รู้ว่า
ครับ อืม
อี วี กำลังจะมานะครับก็ก็ตรงนี้เนี่ยก็ทำให้เราเนี่ยก็ก็ไม่ได้ไม่ได้ bearish หรือ bullish จากในเรื่องประเด็นนี้มากนักนะครับแต่ว่าที่เราชอบปตท.อยู่นะครับแล้วก็ยัง
ครับ
maintain outperform เนี่ยก็เป็นเรื่องของ earning outlook นะครับที่คาดว่าจะฟื้นตัวในครึ่งในในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับปตท.เนี่ยถือว่าอยู่ใน best position ที่จะ capture ในเรื่องของ ราคาน้ำมันที่ปรับตัวขึ้นนะครับแต่ว่าราคาแก๊สเนี่ยยังไม่ขึ้นตามนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย margin ไม่ว่าจะเป็นส่วนโรงแยกก๊าซไม่ว่าจะเป็นธุรกิจก๊าซเนี่ยจะ healthy มากๆนะครับแล้วก็บริษัทลูกทุกตัวไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ อี แอนด์ พี ส่วนของปิโตรเคมหรือว่าส่วนของโรงกลั่นเนี่ยในครึ่งปีแรกเนี่ย earning น่าจะ healthy จาก margin ที่ดีตัวดีขึ้นแล้วก็ inventory gain นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เราก็คาดว่าตัว earning ของปตท.เนี่ยจะ healthy นะครับก็ก็เลยยังเป็น outperform นะครับ target price สี่สิบสี่บาท
ครับผมพี่ปุ๊ครับมีคำถามเข้ามาแล้วผมว่ามันเป็นคำถามที่ดีด้วยผมเชื่อว่าหลายคนก็อยากจะรู้เหมือนกันนะครับว่า ตอนนี้ในช่วงที่เหลือของเดือนเมษายนต่อเนื่องถึงเดือนพฤษภาคมเนี่ยนะครับประมาณสักหนึ่งเดือนครึ่งเนี่ย ถ้าจะเลือกให้ถือซื้อนะครับให้ซื้อหุ้นตัวหนึ่งเนี่ยต่าง โอ อาร์ นะครับแล้วก็ตัวปตท.เนี่ยนะครับรวมถึงตัวสผ.ที่วัน สุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยขยับขึ้นมาแล้วเนี่ยสามตัวนี้เนี่ยพี่ปุ๊ถ้าจะเลือกตัวหนึ่งให้กับนักลงทุนเนี่ยนะครับเอาตัวไหนดีครับถือเวลาประมาณหนึ่งเดือนครึ่งครับ
ตัวไหนบ้างนะครับ
โอ อาร์ สผ.แล้วก็ปตท.ครับ
อาร์ สผและปตท คือคือถ้าถ้าถ้าสามตัวนี้เนี่ยผมจะเลือกปตท
ครับ
นะครับเพราะว่าหนึ่งเลยเนี่ยอย่างที่เรียนก็คือ
อ่า
benefit ของเอ่อราคาแก๊สที่ยังนิ่งอยู่ในระดับต่ำ นะครับ
ครับ
แล้วก็แล้วก็เอ่อราคา product ที่เขาขายเนี่ยมันมันขึ้นตามราคาน้ำมัน นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะได้
อืม
benefit เต็มๆนะครับ โดยในส่วนของสผเนี่ยนะครับ ราคาขายแก๊สของเขาเนี่ยมันจะตรงข้ามก็คือมันจะ flat อยู่ แต่ราคาน้ำมันเนี่ยซึ่ง
ครับ
represent เป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของเขาเนี่ย มันขึ้นตามราคาน้ำมันดิบนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย benefit มันมันจะยังไม่เต็ม นะครับยังไม่ได้เต็มที่เท่ากับปตท.ส่วนส่วน โอ อาร์ เนี่ยอย่างที่เราเรียนนะครับว่ามันมันขึ้นอยู่กับ เอ็ม แอนด์ เอ นะครับเพราะว่าราคาหุ้นปัจจุบันเนี่ยมันเกินพื้นฐานที่เรารู้ นะครับ แต่ว่าอย่างที่เรียนว่าเงินสดอยู่ในมือประมาณ ห้าหมื่น ล้านเนี่ยอันนี้เราไม่รู้ว่าเขาไปซื้ออะไรซึ่งซึ่งถ้าเขาไปซื้อธุรกิจ ถ้ามันเป็นเป็น non oil เนี่ย multiple มันได้ถึง สามถึงห้า เท่าเป็นอย่างน้อยนะครับถ้าเป็นร้านอาหารเนี่ยมันอาจจะได้เป็นถึงสิบเท่าเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมี upside จากตรงนี้แต่ว่าเราไม่คิดว่าการซื้อเนี่ยมันจะมันจะเร็วแบบซื้อทีเดียว ห้าหมื่น ล้านจบภายในอะไรอย่างนี้ ช่วงสั้นเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมันคงต้องใช้ระยะเวลาสักสักระยะหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ย upside เนี่ยมันจะค่อยๆมานะครับในส่วนของ โอ อาร์ ครับ
ครับโอเคนะครับได้เลยครับพี่ปุ๊วันนี้ขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับ